เปิดบทสนทนาเวียร์โทรหารุ่นพี่ก่อนเบลล่าแถลงปิดฉากรัก พระเอกหนุ่มหล่อเบอร์ต้นเมืองไทยอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ตอนนี้เจ้าตัวได้เลิกรากับนางเอกข้ามช่อง อย่างสาวเบลล่าราณี โดยวานนี้ 30 พฤศจิกายน เบลล่าได้เคลื่อนไหวแถลงเรื่องเลิกกัน แต่ไม่ขอลงรายละเอียดมากกลัวกระทบฝ่ายชาย ในขณะที่หนุ่มเวียร์ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งตอนนี้โลกออนไลน์ได้เห็นภาพที่หนุ่มเวียร์ตาบวมๆไปแล้ว หลายคนต่างสงสัยว่าเป็นเพราะร้องไห้หรือไม่อย่างไร นอกจากนี้ยังพบว่าทางเพจตาวีฟาร์มเขาใหญ่ ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเวียร์พร้อมเผยบทสนทนาว่าเวียร์โทรหาพี่บอย เวียร์ถามว่าพี่บอยครับมีที่ซุกหัวนอนให้น้องสัก2 คืนไหมครับ พี่บอยตอบว่ามีครับเวียร์มานอนใต้ถุนบ้าน มาข้ามโมงกับพี่ แล้วมาช่วยพี่เสิร์ฟด้วยนะ พร้อมเสียงหัวเราะของทั้งสองคน ผู้ชายเขานอนง่ายอยู่ง่าย ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย แค่ใช้ใจคุยกันเป็น2 คืนที่อบอุ่นมากๆ ไว้กลับมาร้องเพลงให้เราฟังอีกนะคะเวียร์เพราะมากๆ ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีความคิดถึงกันในยามเศร้า ว่าแล้วพี่เดินไปเห็นผู้ชายเสื้อเหลืองกำลังเล่นกับน้องหมาอยู่ที่บ้านมะขโมง เลยเดินกลับเวียร์นี่เอง บอกเป็นอย่างเวลาสิเยียวยาทุกอย่างหาคือเก่านั่นล่ะเป็นต้น